พร้อมแล้วจัดเลยฮะเผื่อได้ไมโครไมคอนออกมานะตอเลสอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นธงอะไรป๋า เอฟ ซี Mobile ฮะมาดูว่ากิจนี้จะลั่นหรือเปล่านะเปิดมาสิบกว่าครั้งแล้วฮะมาฮะบราซิลอีกแล้วว่ะแบบนี้ได้รู้นะ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม เอ เอฟ ซี Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะจะมาจัด top นักเตะนะผมอัมบรากันหน่อยในส่วนของกิจกรรม Ragnarok นะผม After the Break ก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของกิจกรรมกันแล้วนะครับพฤหัสนี้ก็จะมีการเอาออกไปแล้วนะชมนะฮะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้เราขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมเอาไปถึง หนึ่งหมื่น sub กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยก่อนจะไปเริ่มกันนะฮะโอเคก่อนอื่นวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มในส่วนของทัวร์นาเมนต์ลีกนะฮะวันนี้ก็รับไปในส่วนของ สี่พัน แต้มนะฮะนี่ฮะก็บอกว่า Daily Pick Update นะต่อพิเศษข้อเสนอเรื่องรับสุดสัปดาห์เนี่ยก็ สามารถเลือกรับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ก็คือเมื่อวานนะผมนะ สิบห้า เดือน แปด นะถึงวันที่ สิบแปด ซึ่งเปิดโอกาสให้คุณได้รับชิ้นส่วน Ragnarok After the Break ด้วยอย่าลืมตรวจสอบรายละเอียดซึ่งผมก็จะมาพูดด้วยในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคก็อีกประมาณไม่กี่วันก็มีจะมีการเอาออกไปแล้วในส่วนของอ่าโทเค็นตรงนี้นะฮะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของกิจกรรม Ragnarok นะฮะแล้วก็มี part มาใหม่ด้วยนะวันนี้อีกห้าวันนะข้อเสนอตรงนี้นะฮะมีเติมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยก็จะได้ดูนักเตะหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะแล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็จะได้แพ็คฟรีนะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะใครอยากจัดถูกๆก็ไปจัดได้ที่ร้าน Wisdom Top Up ที่ผมขึ้นให้ตรงนี้เหมือนเดิมเช่นเคยเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนของแพ็คที่ อี เอ เขาทำมาขายนะก็ทำมาทุกวันอยู่แล้วนะมีแพ็คสิบห้าบาทมาขายด้วยนะบัตรผ่านต่างๆก็ไปจัดได้ที่ ร้าน Wisdom นะผมนะที่เดียวจบครบนะท่านผู้ชมนะโอเค ในส่วนของลีกก็ฝากด้วยแล้วกันลีกก็ อีกไม่กี่วันแล้วในส่วนของทัวร์นาเมนต์นะฮะที่มีการแข่งขันดิวิชั่นนะขออภัยไม่ใช่ลีกนะคู่แข่งดิวิชั่นนะอีกไม่กี่วันก็จะมีการหมดอายุแล้วนะในส่วนตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมรับรางวัลกิจกรรมรางวัลกันเช่นเคยนะวันนี้วันที่สิบหกนะกดรับไปเลยในส่วนของ Foreign v s ผมนะ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสามฮะตัวลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็รอบไว้ก็จะแจกเป็นลาลิก้านะเป็นแจกนักเตะเข้ามาทุกๆทุกๆครั้งอ่ะที่มีการอัปเดตเข้ามานะกิจกรรมก็จะมีใจดีของ อี เอ นั่นเองครับผมนะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปไล่เรียงกันทีละอย่างก่อนดีกว่าท่านผู้ชมนะ ผมกดมาที่ในส่วนของรางวัล Ragnarok After Daybreak นะฮะสัปดาห์สุดท้ายนะฮะใครที่ยังไม่รับของต่างๆก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกิจกรรมกันได้นะฮะโอเควันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของสัปดาห์ที่หกนะฮะว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างรวมถึงพวกสัปดาห์สี่สัปดาห์ห้าด้วยท่านผู้ชมจะแลกตัวไหนในส่วนของ After Daybreak นะก่อนที่จะอำลากันนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆกันก่อนนะในส่วนของสัปดาห์ที่หกนะฮะสรุปโยนครับไม่มามีโอกาสที่กิจกรรมกัปตันเนี่ยจะมานะในส่วนของโยนครับนะฮะผมนะแต่ว่านั้นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเดี๋ยวเราพูดถึงในส่วนของ After Daybreak นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มกับซีดานคุ้มไหมผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย โอ บี อาร์ มาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็ได้ boost เป็นในส่วนของอ่าเป็น boost สายรุ้งด้วยนะแน่นอนบวกไปอีกสิบห้านะจากปกติบวกสิบนะฮะพลังงานสี่ดาวครึ่งถ้า skill ห้าดาวเต็มนะฝีเท้าตัวนี้ up มาแล้วฮะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบการยิงหนึ่งร้อยสิบห้าสมบอลหนึ่งร้อยสามสิบเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดตั้งรับหนึ่งร้อยเจ็ดสภาพร่างกายหนึ่งร้อยแปดยืน ซี เอ็ม ได้นะครับผมนะซีดานตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเอาเรื่องนะตัวนี้ไม่ได้แบบวิ่งช้านะผมว่าค่อนข้างที่จะหน้าแรกเลยนะใช้ได้เลยฮะสายสวงสายปีดนะฮะ work rate สูงปานกลางด้วยครับผมนะเหมาะมากที่เอามายืน ซี เอ็ม เพราะว่า แผนปัจจุบันเนี่ยมันเน้น ซี เอ็ม ค่อนข้างเยอะนะฮะกองกลางก็จัดได้ซีซีดานตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มไม่ได้แย่เลยนะอีกตัวหนึ่งถามว่าคุ้มไหมครับผมในการแลกเฟอร์นตอนเลสนะผมนะผมมองเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบใช้ตอเรสอยู่แล้วเนี่ยก็ถนัดตอเรสผมว่ายังไงก็คุ้มเพราะว่าขวาห้าซ้ายสี่ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคนเคยเล่นตอเรสนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันได้เป็นในส่วนของอ่า boost สายรุ้งฮะแน่นอนบวกสิบห้าสปง speed เนี่ยน่าจะวิ่งเร็วอยู่นะมีเป็นยิงปั่นโค้งฮะตรงนี้นะ อ่า ขออภัยฮะเป็นยิงเซ็กก้อยนะแล้วก็มียิงปั่นโค้งนะฮะแล้วก็ในส่วนของหม่งลูกทรงพลังเหมือนเดิมเช่นเคยนะในส่วนของ skill ของเฟอร์ตอเรสตัดเลี้ยงเร็วออกไปเหมือนเดิมนะแต่ว่าไม่มีเลี้ยงเร็วก็วิ่ง speed อยู่แล้วนะในส่วนตรงนี้นะฮะ ดูว่าฝีเท้าก็ร้อยสามสิบหกเลี้ยงบอลก็ร้อยยี่สิบสองการยิงร้อยสามสิบส่งบอลหนึ่งร้อยฮะสภาพร่างกายร้อยสองไม่ได้แย่เลยกับเฟอร์ตอเรสใครจะจัดไปจัดกันได้ก็ผมนะกับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มท่านผู้ชมก็ต้องเลือกกันดูว่าจะเอาซีดานหรือว่าจะเอาตอเรสก็ ลองชั่งใจกันดูได้ผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมนะในส่วนของราฟาเอลเลอานะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะฮะตัวนี้คุ้มไหมผมมองว่าถ้าเกิดว่าคนชอบเล่นเลอาก็คล้ายๆกับตอเรสเลยถ้าเกิดว่าคุณชอบเลอาอยู่แล้ว boost สายรุ้งยังไงก็คุ้มนะฝีเท้ามันขนาดนี้นะวิ่งจัดจ้านแน่นอนแต่ว่าเสียดายไปหน่อยถ้า skill มาสี่ดาวถ้า skill ก็ถ้า skill สี่ดาวพลังงานสี่ดาวนะฮะจะหมดเร็วหน่อยเหมาะกับเป็น super sub มากกว่านะฮะแล้วก็อัตราการบุกเนี่ยเป็นปานกลางต่ำด้วยนะอาจจะไม่ได้บุกดีขนาดนั้นส่วนของเลอาตัว after daybreak ตัวนี้นะครับผมนะโอเคก็หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของสัปดาห์ที่หกนะฮะอ่าแล้วก็แถมให้ก็คือไมคอนแล้วกันไมคอนเป็นตัว อาร์ บี นะฮะมาใหม่นะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะ ตัวนี้ ผมมองว่าใช้ได้เลยฮะเพราะว่าฝีเท้าต่างๆค่อนข้างดีนะฮะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขวาห้าซ้ายสี่นะกับอันนี้คือแบ็คขวานะนึกว่าเป็นปีกนะแม่งฝีเท้าให้โคตรเยอะหนึ่งร้อยสามสิบการยิงเก้าสิบหกนะส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบตั้งรับหนึ่งร้อยสิบเก้าสภาพร่างกายหนึ่งร้อยเจ็ดแน่นอนตัวนี้แม่งได้ boost สายรุ้งครับผมนะแล้วก็เป็นแบ็คที่สามารถมียิงไกลมียิงไซก้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ work rate ค่อนข้างดีฮะสูงสูงนะฮะตรงนี้บอกเลยว่าใช้ได้แน่นอนขยับไปยืน อาร์ เอ็ม ยังได้เลยไมคอนตัวนี้ครับผมนะโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทางด้านของ แวงซองกอมปานีนะถามเล่นได้ไหมผมว่าก็สามารถเล่นได้นะกับส่วนสูงประมาณนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะใครที่ชอบกองหลังสูงสูงหน่อยมาจัดกันได้ boost สายรุ้งยังไงก็คุ้มอยู่แล้วไม่ต้องสาธยายเยอะกับแวงซองกอมปานีนะหลายคนเคยใช้กันมาก่อนอยู่แล้วครับผมกลัวฮีโร่ตัวนี้นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้แนะนำนะเพราะว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับผมนะอย่างบางคนอาจจะไปใช้พวกทางด้านของอ่าโรเจอร์อะไรเงี้ย มอร์แกนโรเจอร์ผมว่าก็เฉยๆนะฮะนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะเชอร์คีก็เฉยๆซ้ายห้าขวาห้าด้วยนะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเพราะว่าพลังงานจะหมดเร็วไปหน่อยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ต่อไปครับผมนะสัปดาห์ที่ห้านะฮะสัปดาห์ที่ห้าก็จะขอแนะนำเช่นเคยนะสัปดาห์ที่ห้าเนี่ยผมก็จะจิ้มไปที่ทางด้านของอ่าปีเตอร์เช็คนะแล้วก็นิโควิลเลียมนะฮะ แล้วก็ทางด้านของกัปตันเวล่าแค่นี้เลยครับผมนะสามตัวพวกเบฮอปอะไรเงี้ยผมเฉยๆหมดเลยนะในส่วนของสัปดาห์ที่ห้าโอเคต่อไปสัปดาห์ที่สี่นะ after day break นะ after day break สัปดาห์ที่สี่ก็ตัวหลักๆที่หน้าแรกก็คือจะเป็นสลาตันแหละ แล้วก็มีเฟอร์ดินานด์แล้วก็ทางด้านของไมเคิลโอเว่นนะประมาณสามตัวฮะนอกนั้นผมเฉยๆอ่ะมีจูบิลแฮมอีกตัวหนึ่งนะ สามสี่ ตัวนะสัปดาห์นี้จะเยอะหน่อยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีดีนฮุยเซ่นแหละที่แถมให้นะแปดร้อยแต้มนะประมาณห้าตัวผมให้ในสัปดาห์สี่เป็นสัปดาห์ที่นักเตะหน้าแรกเยอะที่สุดแล้วนะส่วนสัปดาห์หกก็มาประมาณ สามสี่ ตัวได้อยู่นะผมนะแล้วก็สัปดาห์ห้าอีกสองตัวนะส่วนใหญ่ผมเทไปให้ที่สัปดาห์หกน่าจะคุ้มที่สุดนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าหลายคนอยากจะใช้พวกซีดานอะไรเงี้ย แล้วก็พวกตอเลสไมคอนอะไรเงี้ยมันมีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองตัดใจชั่งใจกันดูได้นะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้ประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าเป็นการแนะนำแล้วกันในส่วนของการแลกนักเตะ after day break ก่อนที่จะมีการอำลากันเกิดขึ้นนะฮะโอเคสุดท้ายฝากลีกด้วยเช่นเคยนะผมใครที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมมาจอยกันก็มาจัดได้กับ จี เอส ซี ที เอช ตอนนี้ก็ยังรับสมัครอยู่เช่นเคยนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมมาจอยกันได้ถ้าเกิดว่า search ชื่อลีกไม่เจอก็ search ชื่อผมได้ครับผมในส่วนของ จี เอส ซี X แล้วก็เขียนว่า Gapscan search มายังไงก็เจอแน่นอนครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ ก่อนจากกันไปแน่นอนวันนี้จะขอจัดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยวันนี้วันที่ สิบหก นะ เดี๋ยวขอเปิดชุดรวมประจำวันแบบ F นะผมนะ สามพันเพชรแดง พร้อมแล้วจัดเลยฮะเผื่อได้ไมคงไมคอนออกมานะตอเลสอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นธงอะไร ถ้าเป็นไอคอนนี่ลั่นเลยนะ ผมเคยเปิดได้โลลองบองมาแล้วทีหนึ่งนะร้อยสิบเอ็ดนะฮะกิจกรรมนี้นะ มาหนึ่ง สอง สามปัดขวา เอฟ ซี Mobile ฮะ มาดูว่ากิจนี้จะลั่นหรือเปล่านะเปิดมาสิบกว่าครั้งแล้วฮะ มาฮะ บราซิลอีกแล้วว่ะ แบบนี้ได้รู้นะท่านผู้ชมนะ อาร์ เอ็ม Al Nassr ฮะ ใครวะ โอ้โห อาเจโร่มึงตัวเดิมเลย ลูกรัก โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ถือว่าไม่ใช่วันของเรานะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน เจอกันฮะ